คลิปนี้จะมารีวิวกระทะ7หลุมที่ใช้ทำขนมบ้าบิ่นนะคะ กระทะ7หลุมนี้เคลือบเทปล่อนมาแล้วนะคะ ขนมจะไม่ติดพิมพ์ค่ะ จะใช้น้ำมันแค่เพียงทาบางๆหรือไม่ใช้เลยก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้มานานมากแล้วนะคะ หลายเดือนแล้ว กระทะเป็นทรงก้นแบนแบบนี้นะคะ แล้วเราใช้แผ่นกระจายความร้อนวางรองก่อนค่ะ เพื่อให้ความร้อนกระจายทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้กับหัวแก๊สธรรมดาแก๊สบ้านได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแผ่นเป็นที่บังลม ช่วยบังลมในระดับหนึ่งค่ะ วางแบบนี้นะคะ ส่วนถังแก๊สเราจะใช้เป็นแก๊สปิกนิกนะคะ ถังสีส้มนะคะ น้ำหนักเบาขนย้ายได้ง่ายนะคะ แต่เราใช้หัวแปรงมาแล้ว ปกติแก๊สปิกนิกจะเป็นหัวฟูนะคะ อันนี้เป็นตัวแปรงของแก๊สปิกนิกค่ะ อันนี้เป็นที่บังลมแบบ DIY ค่ะ สามารถดัดแปลงได้